ดูพระให้ลุงนะครับ ท่านหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเนาะไม่ไกลกันมากก็จะมีแต่พระที่ยังไม่มีราคาเนาะที่ยังไม่ทันหลวงพ่อ แต่ผมเห็นองค์หนึ่งไงนี่ไง เห็นองค์หนึ่งเนาะ คาดว่าจะเป็นสมเด็จองค์ปฐมรุ่นสามนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะแบบนี้ ลุงเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะถ้าแท้ก็ได้หลายพันนะ
แล้วแต่ ลุงก็ไม่ได้อะไรทั้งนั้น
<laughs> อืมสภาพสวยเลยครับ เดี๋ยวดูใต้ฐานอุดคิงนะครับ อืม แบบนี้แท้เลยนะครับลุงนะ
เหรอ
อ่า เรียบร้อยได้เงินแน่นอน
เหรอ เขาอยู่มันอยู่ในรวมกันนี่
อืม
ของวัด
อย่างนี้ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะ
ย่อยไปครับเอาเขามี
อันนี้ก็เป็นสมเด็จองค์ปฐมแบบตั้งหน้ารถนะครับ
ทางหน้ารถครับ
อ่า แต่ไม่ทันหลวงพ่อเป็น
ไม่ทัน
ยุคเจ้าคุณอนันต์นะครับ วัดท่าซุง
โอ้โหนี่ออกออกรายการ
<laughs> ก็สภาพก็มีสนิมครับ อย่างนี้ก็มีมีครอบไหมครับ อันนี้
ครอบหายไปหนูไปหาครอบ
เขาจะมีครอบอ๋อครอบหายอีก อืม
แล้วแต่หนูนะมันลุงลุงลุงไม่ได้อะไร
ครับ ถ้ามีครอบมีอะไรก็ได้เป็นพันแต่อันนี้ครอบเขาหายเนาะ
โอ้ ไอ้หลาน ไอ้หลานนี่
วางไว้ก่อน อ่า มีมีม้าด้วยนะครับ ที่ไหนครับ
ไม่รู้
ดู <laughs> เอาแยกไว้ก่อน
รวมมาอยู่
อันนี้เป็นจะเป็นพระใหม่ๆนะครับ ไม่มีราคาแล้ว
ครับ ก็ไม่เป็นไรก็เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละลุงไม่ได้อะไร
อืม นี่มีลูก
อันนี้หายากนะสีดำอะ
มีลูกแก้วนะครับ
แก้ว
แกะลุงแกะให้ดูหน่อย เป็นลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วสารพันนึกนะครับ
แก้วนี่หายาก
สีดำเดี๋ยวลองดูว่า
สีดำ
จะใช่ไหม
หายากก็น่าน่าจะใช่พระลุงจำ
วัดยังมีครับอย่างนี้
ยังยังมีอยู่
ครับ วัดยังมี
โอมสามสิบแปดประการลูกอมมงคล
อืม
อันนี้เลี่ยมจากวัดเลยจำได้ลุงจำได้
เยี่ยมจากวัดเลยเหรอ
อันนี้เลี่ยมวัดของแท้มันต้องเลี่ยมวัด
อืม
เอ๊ะอันนี้ทำไมเขา
นี่ใครสนใจสมเด็จนะครับ ก็มาหาลุงได้นะ นะลุง
ถ้ามีพระถ้าจะดูลุงเจอนะเป็นเป็น
อืม ลุง
เป็นกล่อง
ลุงอย่างนี้เปิดไม่แพงเนาะ เอาร้านเดียวพอเนาะ
ไม่ ไม่เอา ไอ้พวกนี้ลุงรู้ว่าไม่ใช่ของของเก่าของใหม่
<laughs> บอก เอ่อ เอ่อ ลุงบอกเอาร้านเดียวพอ
เดี๋ยวจะตกใจ
อันนี้เป็น
เชือกแดง
เชือกแดงตะกรุด
ตะกรุดเชือก
วัดเขาวงเนาะ
น่าจะใช่ครับ
วัดเขาวง วัดถ้ำนารายณ์ใช่ไหมลุง
ก็ท่านละลาย
อ่า ถ้าจำไม่ผิด
นี่ก็ท่านละลายแล้ว
ครับ อันไหนเช่าได้ก็จะช่วยลุงเช่าไปเนาะ
ครับขอบคุณ
ครับ แต่ว่าดูยากหน่อย เพราะว่าเขาโดนน้ำไง โดนน้ำบวม ลุงนะ เนี่ย
ไอไอ
โดนน้ำบวม แล้วก็
ไอ ดนตรีนะ
ช่วยคุณลุงเช่าไปเนาะ อ่ะ นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไร
พวกนี้พอเอาไปแค่นี้
ครับ ยังไม่มีราคานะครับ หลักสิบหลักอะไรก็ช่วยลุงเช่าไปนะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็มีสมเด็จองค์ปฐมแบบตั้งหน้ารถไม่ทันหลวงพ่อนะครับ ก็พอมีราคานะครับ แต่องค์นี้เขาไม่มีข้อมีอะไรก็ซื้อตามราคาไปอ่ะมีประมาณนี้ก็ จบไปทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อย บาทเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเอาเงินสดให้ ก็คือจำได้ว่าลุงต้องเอาเงินสด เพราะว่าลุงไม่ถนัดโอนนะ
ขอบคุณมากครับ
เพราะว่าเคยมาเช่ากับลุงเขาประมาณรอบที่สามเนาะเนี่ย
ห้าหก
ลุงเขาเจออะไรก็เอาออกมาให้ดู
เก้าพันสี่ครบ
เก้าพันสี่ครบนะครับ
ครบขอบคุณมากเลย
โอเคครับลุงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ